สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับ วันจันทร์ที่ 19 นะฮะพฤษภานะครับ วันนี้มีฤกษ์งามยามดี ฤกษ์เจ๋งๆนะฮะฤกษ์แบบเด็ดๆนะครับฤกษ์เกี่ยวข้องกับ งาน บ้าน รถความรักนะครับมา วิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่า เหมาะกับการทำอะไรเป็นพิเศษบ้างนะฮะเรื่องงานครับช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของผมนึกถึงอย่างครับเพื่อน สมมติว่าเราอยากจะ เคลียร์งานคุยงานรับงานจ่ายงาน เปิดบริษัทจดทะเบียนบริษัท ไลฟ์สดนะครับหรือว่าจะเปิดช่องใหม่นะฮะหรือเปิดช่อง โซเชียลของตัวเองใหม่นะครับหรือว่าการจะ คุยเรื่องสำคัญกับคู่ค้าคู่เจรจานะครับเพราะบางคนเขาก็ ทำงานหลากหลายอย่างใช่ไหมฮะ แต่ว่าอยากจะคุยเรื่องสำคัญ กับหุ้นส่วน หรือจะสั่งงานกับลูกน้อง บางคนสั่งของมันมีนะ เลิกสั่งของนะฮะไม่รู้ว่ากลัวอะไรกันนะครับ กลัวอะไรนะเวลาแบบ จะสั่งของอาจจะกลัวถ้ามาไม่ทันนะมันมีนะฮะบางทีแบบ สั่งของต้องล่องเรือมานะฮะ แล้วมาไม่ทัน แย่เลยของไม่มีขายอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะบางทีแต่ละท่านเขาก็มีเทคนิคของเขานะครับโอเคฮะ งานนะครับ ต่อมาครับบ้านนะครับ บ้านเนี่ย ช่วงเนี้ยบางทีเรียกว่าไปช่วงนี้คน ขายบ้านเยอะนะ บ้าน ตัวเองที่ทางนะครับ เหมือนกับเอามาผ่องถ่ายเอาเป็นเงินสดมาหมุนเวียนนะฮะโอ้ช่วงนี้คนขายเยอะเลยนะครับ ไปแต่ละจังหวัดนะฮะ ช่วงนี้จากตึกสวยๆเคยเห็นนะฮะ แปะขายเต็มหมดนะครับ ที่อยู่ใจกลางเมืองนะฮะแล้วหลายหลังด้วยเพื่อนๆสังเกตไหมผมว่าลองสังเกตตัวเองดีๆนะฮะหรือว่าบริเวณรอบๆ ที่อยู่อาศัยแล้วนะฮะ คนแปะป้ายขายบ้านเยอะนะ ย้ายที่อยู่ก็มี ผ่อนไม่ไหวก็มี หรือเอาเงินหมุนเวียนก็มีนะฮะนี่ครับ เรียกว่าสภาพคล่องมันตึงจนถึงขั้นที่ต้อง ขายที่อยู่อาศัยนะครับ บางทีมีเป็นบ้านที่เคยซื้อเก็งกำไร สุดท้ายกำไรไม่ขึ้นก็เลยมาขายเพื่อ ทุนหมุนเวียนนะครับนี่ฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านแล้วกันนะฮะ บ้านทุกชนิดเคลียร์บ้านจัดการ เรื่องของบ้านซื้อสิ่งสำคัญมีค่ามีราคาเข้าบ้านกันนะฮะรถนะครับ เอารถออกจากศูนย์เอารถออกจากอู่ซื้อรถขายรถนะครับหรือบางทีจะ ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยบางทีเขาก็ใช้นะครับ ติดแผ่นป้ายทะเบียนบางคนซื้อรถมาก็นำรถไปให้ ที่วัดนะครับหลวงพ่อ ท่านปลุกเสกนะครับเจิมมา ก็มีความสุขอุ่นใจนะครับ ความรักนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักบ้าง ง้อขอคืนดีบอกรัก บอกเลิก หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นความรักที่สดใส บางทีเป็นความรักที่ วันเด็ดขาดของตัวเองก็มีนะฮะก็แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนนะครับ มันก็จะจบสวยงาม เรียนน้อยก็แบบไม่เลวร้ายมากนักนะฮะเพราะว่ามันเลิกดี บางทีมันมีอะไรดลใจทำให้ โอนอ่อนผ่อนตาม ในสิ่งที่เราพูดหรือเราคุยนะฮะมันก็จะสบายใจขึ้นนะครับเนี่ยฮะฉะนั้นใช้ฤกษ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้นะครับจะดีเป็นพิเศษโอเคนะฮะ งานบ้านรถความรักบางคนคิดไม่ออกล้างรถก็มีนะฮะ แล้วก็ เรื่องของความรักบางคนแต่งงานนะฮะแต่ว่าแต่งงานนี่ แน่นอนอาจจะใช้ไม่ทันเพราะว่าเราเพิ่งรู้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการไปคุย ว่าจะขอแต่งงานก็ได้นะครับแล้วแต่ ใช้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ เราทำแล้ว มันมีความราบรื่นในระดับหนึ่งนะครับต่อมาครับเรื่องของเลขและสี มงคลนะครับ มีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือ เลข6นะฮะเลขต่อมาฮะ คือเลข8นะครับเลขต่อมาคือเลข7นะฮะเลขสุดท้ายนะครับคือเลข3นะฮะ ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกฮะหรือว่ามักเลี่ยงๆนะครับในวันนี้คือเลข0นะครับ ไม่ใช่1นะเลข0นะครับ ต่อมาครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับ สีแรกคือสีชมพูนะฮะ สีมาคือสีน้ำเงินนะครับ สีมาคือสีดำนะครับ สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ดีพิเศษคือสีม่วง ส่วนสีที่เลี่ยงๆและมักไม่ค่อยใช้คือสีเทา ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาบนนะครับตำแหน่งสแตมอีกแล้วนะฮะ ขวาบนนะฮะ ด้านขวาเลี้ยวขวา ฝั่งขวานะครับแล้วก็ ด้านบนนะฮะ นี่บนล่างนี่บางคนก็ไปใช้ เรื่องของ การเดินทางก็มีนะฮะ หรือว่าเลือกห้องนะครับบางทีเลือกห้อง จนหลังผมก็ใช้นะ ใช้เพื่อ จะได้หลบหลีกอะไรบางอย่างตอนค่ำคืนนะฮะ <laughs> ผมก็ใช้ได้ดีนะแต่ก่อนไม่สนใจนะฮะนอนไป บางทีเลขห้องนะฮะรู้ไหมพวกคนที่แบบ มักจะเห็นอะไรแวบๆบ้างนะฮะเลือกห้องเนี่ยพอเลขเห็นตัวเลขได้บางทีเราจะรู้ว่า คืนนี้นะฮะ การนอนห้องนี้นะครับโอเคอาจจะร้อนๆหน่อยมันจะมีเลขเฉพาะนะฮะอาจจะนอนแล้วไม่ค่อยมีความสุขหน่อยมีอะไรที่มารบกวน เลขที่ห้องนี่ ถ้าดูละเอียดเนี่ยเราพอรู้ว่าณวันที่เราได้ห้องนะฮะเห็นเลขเนี่ย มันจะมาแนวไหนก็มีนะฮะ บางทีเป็นเลขที่ทำให้เราตื่นไวก็มีนะมันมีนะฮะเลขมันก็สัมพันธ์ มันอาจจะคงไม่เบื่อหรอกนะฮะแต่มันอาจจะมีความสัมพันธ์ กับ พฤติกรรมในการใช้ห้องนะครับ มันจะเป็นเลขที่ ทำให้ต้องตื่นไวอาจจะเป็นเลขที่ทำให้ต้องตื่นกลางดึกอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ ก็แล้วแต่หรือว่าเลขที่โอ้หลับสบายก็มีนะฮะ ผมว่าถ้าใครที่ศึกษาเรื่องเลขนะครับ แล้ว พอจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเลือกเลขห้องได้ก็ ลองใช้ดูนะมันก็พอจะเห็นผลบ้างนะครับ มันคงไม่ 100% ทุกครั้งนะฮะ เลขบางเลขเราดูแล้วไม่น่าจะ หลับสบาย แต่ไปมาก็หลับสบายก็มีนะ หรือเราอาจจะเพลียหนัก <laughs> ก็ได้นะฮะโอเคมาคุยกันต่อ ดวง12ราศีฮะดวงครึ่งเดือนหลังนะฮะผมลงมาตั้งนานเลยนะครับ16ถึง31นะครับ เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภครับแล้วก็เรื่องดีๆเลขมงคลโอ้โหทุกอย่างเลยนะฮะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงชะตาครบจบในคลิปเดียวนะครับนี่แหละ คือคนที่อยู่ต่างประเทศ เรื่องการเรียนเรื่องการทำบุญเรื่องคุณพ่อคุณแม่เรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เรื่องวันดีโอ้โหสีมงคลคือทุกอย่างฮะเพื่อนๆลองไปดูคลิปได้เขาจะมีทุกๆครึ่งเดือนนะฮะผมก็ลงครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังฮะอันนี้ก็ของครึ่งเดือนหลังครับจริงๆวันนี้ก็ยังพอทันเนาะ วันนี้19นะครับก็ยังทันนะครับเดือนนี้มีต้อง31วัน ยาวเลยนะฮะโอเคนะครับ ในวันนี้นะครับดาวพระจันทร์นะฮะยังโคจร ก็เรียกโคจรเป็นประนะฮะ อยู่ในตำแหน่งพันธุของดวงเมืองนะครับ สิ่งต้องระวังอย่างคือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะข้อแรกนะฮะคนในบ้านป่วยไข้สบายอันนี้โดยรวมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ ถ้าสมมติว่าคนในบ้านเรา วันนี้จะต้อง ใช้ร่างกายเยอะต้องไปขับรถต้องไปทำอะไรที่แบบเหนื่อยหรือเพลียต้องระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนะคอยเตือนคนรอบข้างข้อที่2คือ ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะครับจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งเล็กๆหรือเข้าใจไม่ตรงกัน ก็ต้องระวังนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็แต่ดาวจันทร์เดี๋ยว คืนนี้เขาจะย้ายนะครับขยับไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่10นะฮะ ดาวจันทร์จะย้ายไปเจอดาวราหูและดาวพระเสาร์นะฮะ มันเป็นกลุ่มดาวเขาเรียกความลับเปิดเผย แสดงว่าตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสเลยฮะ ก็ต้องระวังใครที่มีความลับส่วนตัวก็มันจะเปิดเผยได้ต้องระวังนะครับโอเคนะฮะเนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อย ในแต่ละวันแล้วก็สัปดาห์นี้จริงๆสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตือนอย่างนะครับ อันนี้ลืมบอกว่าช่วงนี้ระวังดวงอุบัติภัยนะฮะ แล้วก็เรื่องของน้ำนะครับจะเริ่มมานะฮะ เดี๋ยวพอ จังหวะดาวเดี๋ยวผมจะมาไล่บอกว่า สัปดาห์ไหนนะฮะที่ต้องระวังเรื่องน้ำเป็นพิเศษนะฮะมันจะมีดูไว้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาบอกแต่ว่าช่วงนี้ระวังนะครับเรื่องของน้ำท่าใครที่ อยู่ในเส้นทางของน้ำนะครับก็ เริ่มมองช่องทางการหนีหรือหลบบ้างนะฮะ เนี่ยครับที่ต้องระวังนะครับ ต่อมาครับเรื่องของคนนะครับ ระยะนี้ครับ มุมดาวที่เกี่ยวพันกับคนนะฮะ มันจะมีคนอารมณ์เสียหงุดหงิดหัวร้อนนะครับเป็นพิเศษนะฮะคือไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ว่าโดยรวมเราจะเจอ คนที่ทำเป็นหงุดหงิดง่ายจังขี้รำคาญง่ายจัง อะไรพวกนี้บ่อยๆนะฮะเนี่ยเราจะได้รู้ว่า ถ้ามีเรื่องแบบนี้นะต้องระวังนะครับโอเคนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เราจะรู้ว่าภาพรวมของดวงโดยรวมคืออะไรนะฮะในช่วงแต่ละวันนี้แล้วก็เจาะลึกแต่ละท่านแต่ละราศีนะฮะของเราดูดวงเราดูดวงแฟนเราดูดวงลูกเราก็ได้นะครับมันจะบอกนะครับว่าอะไรที่ต้องระวังนะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่รับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member ครับขอบคุณมาก ฉะนั้นดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรนะฮะกุมแล้วก็มีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะ นี่คนมังกรเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวนะครับ กล้าได้กล้าเสีย อารมณ์ช่วงนี้อารมณ์แรงๆไม่ค่อย อยากจะประนีประนอมใครสักเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้อารมณ์เรียกว่าอารมณ์ศิลปินสูงนะครับฉะนั้น สิ่งที่ทำวันนี้คือระวังเรื่องอารมณ์นะฮะ วาจามันจะแรงนะครับอย่างแรกคือถ้ามีใครกวนประสาทหรือว่ามีคนกวนโมโห อารมณ์เราจะแบบชักสีหน้าไวฉะนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับโอเคต่อมามุมดาวการงานครับช่วงนี้ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการเดินทางจะเดินทางบ่อยขึ้นหรือ2ครับมันจะต้อง ถ้าใครที่ไม่ทำงานเดินทางจะมีการประชุม มีการพบปะผู้คนมีการพูดคุยนะครับหรือมีบทสรุปนะครับในเรื่องงานต่างๆถือว่าวันนี้โดยรวมผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจ กิจกรรมทำอะไรหลากหลายอย่างนะครับวันนี้นะครับพยายามรีบเร่งรีบเคลียร์รีบคุยปัญหาต่างๆให้จบเร็วไวนะครับอย่ารีรออย่าล่าช้าแล้วก็ การเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่าย หลักๆเลยนะครับคือบ้านและครอบครัว บางที เราก็ไม่ได้แบบ <laughs> อยากจะซื้อหรือฟุ่มเฟือยนะแต่ว่าสังเกตดีๆฮะคนมังกร สิ่งที่ใช้นะครับหรือรายจ่ายต่างๆมันเป็นสิ่งที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นการจำเป็นที่ การซื้อหลายอย่างแต่ทุกอย่างจำเป็นนะฮะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของรายจ่ายนิดนึง หารายได้เสริมเพิ่มได้ถ้าเราไม่อยากจะต้องอดก็ควรหา หรือบางอย่างถ้าหารายได้เสริมไม่ได้เราก็ต้อง save อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกเบาๆนะครับผมดูว่าช่วงนี้รายจ่ายจุกจิกมาเยอะเป็นพิเศษ แต่มันไม่ได้ฟุ่มเฟือยหรอก ต่อมาเรื่องของ ดาว การเงินนะฮะช่วงนี้เติมหยันนะครับช่วงนี้ระวังของหายนะฮะหรือของมีค่าของมีราคาสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพัง ความรักคนโสด ความรักเจ้าขาช่วงนี้ระมัดระวังคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วเข้ามานะครับ ดาวจันทร์กับดาวอังคารมันสัมพันธ์กัน ในช่วงวันสองวันนี้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบ ใกล้ชิดสนิทใครมากเกินนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงดาวความรักก็ เรียกว่าพึ่งพาอาศัยได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เผื่อแฟนเราจะขอให้เราช่วย หรือแฟนเราจะมีปัญหานะครับเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจทุกข์ร้อนกังวลระวานให้เราช่วยนะครับเนี่ยคือช่วงนี้เราอยู่ใกล้ชิดแฟนให้ดีสุขภาพร่างกาย มีปัญหาเรื่องปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านในวัยสวครับอาการตึงหลังคอบ่าไหล่ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวกรดไหลย้อนร่างกายแปลกๆนะครับช่วงนี้ต้อง save ร่างกายดีๆ แล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเขาป่วยให้ไม่สบายหรือมีเรื่องให้เรากังวลใจเล็กๆน้อยๆมีเวลาคอยใกล้ชิดคอยตามติดหรือคอยจับสังเกตดีๆนะครับ ต่อมาครับ เสน่ห์เสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นสีเข้มๆ ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมสำคัญถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบกังวลเดี๋ยวมีตัวช่วยทันเวลา มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี นี่ผมมองนะว่าชาวมังกรนะครับ ช่วงนี้รีบสรุปงานให้ไว ช่วงนี้มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาถ้าเราอยากทำทำได้หาคนมาช่วยช่วงนี้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเมตตาหรือบางทีผู้ใหญ่ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่คนที่เราต้องสัมพันธ์ด้วยช่วงนี้นะครับเขาอาจจะทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ ก็พยายามอย่าอยู่ใกล้มาก โอเคนะครับต่อมาชาวราศี กุมภ์นะครับกิจกรรม ภารกิจช่วงนี้ดวงเด่นนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆครับ เรามีเรื่องอะไรที่ต้องทำบ้างแหละ งานการแก้ปัญหาเงินทองหรือมีอะไรที่แบบอึดอัดหรือไม่สบายใจ หรือเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์รีบจัดการนะครับผมเน้นความไวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ภารกิจต่างๆมันเสริมมันเพิ่ม มันมีอะไรที่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้เข้ามาหลายเรื่องนะครับมันก็ทำให้เรากังวลได้ถ้า เป็นไม่ได้ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของคนใกล้ตัวนะครับเปิดให้มันสบายให้ระวังเรื่องของคนใกล้ตัวจะสร้างปัญหาให้เราเดือดร้อนหรือว่าเอาปัญหามาให้เราช่วยนะครับ โดยรวมผมดูว่าตัวเองตัวเรานะฮะ เรื่องงานเรื่องภารกิจต่างๆเดี๋ยวเคลียร์จบสวยงาม แต่คนรอบข้างนี่แหละสร้างปัญหาให้เรา ก็อยู่ที่เราจะช่วยไม่ช่วยนะฮะ ก็ระมัดระวังดีๆช่วยแล้วระวังเดือดร้อนด้วย มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือ ของใช้สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังข้อแรกนะฮะข้อที่2คือกินอยู่ทั่วไปแหละไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะถูกป้ายยา ไม่คิดว่าจะซื้อเฉยเลยนะนี่คือสิ่งต้องระวัง มุมดาวระยะนี้ฮะ มีคนใกล้ตัวทำให้เราเดือดร้อนต้องระวังนะครับช่วงนี้คนใกล้ตัว นอกจากเรื่องของมายืมกู้ยืมเงินแล้วนะครับบางทีเจอคนที่ทำงานร่วมด้วยจับผิด ช่วงนี้มันเบื่อเบื่อคนนะง่ายๆคือช่วงนี้ถ้าต้องทำอะไรเกี่ยวกับคนเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษครับต่อมา ได้เกี่ยวกับความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีครับโสดชอบใครคุยครับส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่น ช่วงนี้ดวงแฟนก็ยังพอเสริมดวงเรานะฮะมีอะไรก็ปรึกษาเลยหรือว่า วานให้แฟนช่วยพอได้อยู่นะครับมันก็ยังมีเรื่องดีๆนะฮะคนที่ไม่ค่อยโอเคส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการงานนะฮะหรือว่าคนแบบญาติพี่น้องบางคน โอเคแต่กับแฟนหรือกับคนที่เรา รักเคารพและศรัทธา เนี่ยเขาช่วยเหลือได้นะครับ ต่อมา แต่สุขภาพร่างกายห่วงเรื่องความดันไมเกรนแล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มท่านในวัยสวคล้ายๆกันนะฮะ โรคภัยไข้เจ็บคล้ายๆกันแต่เติมอย่างนึงคือระวังเรื่องของปวดกระบอกตาหรือว่าสายตาสั้นยาวมีปัญหานะครับเพิ่มขึ้น ต่อมาครับเรื่องของ เรียกว่าเสน่ห์เสื้อผ้าฮะช่วงนี้นั้นสีสันสดใสนะฮะ สีสันสว่างสดใสร่างกายกลิ่นหอมนะฮะนี่คือจุดจังหวะเด่น มุมดาวระยะนี้ เรื่องเด่นๆจากนี้ไปให้ระวัง ค่าใช้จ่ายฉับพลันของหาย ของส่วนตัวแตกหักร้าวเสียหายพังต้องระวังนะครับนี่แหละสิ่งที่ต้องระวัง ว่าไปนะฮะเสน่ห์เสื้อผ้าคิดเลยไม่ออกสีมงคลกันนะฮะนี่แหละ แล้วก็ มุมดาวระยะนี้ต้องบอกว่าดาวเสาร์กับดาวราหูโคจรทับเนี่ยความกล้ามันจะเกิดเพราะฉะนั้นมันจะพานทะเลาะกับคนได้ง่าย มันจะพานมีปัญหาคนรอบข้างได้ง่ายเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นคู่ดาวแห่งการทำให้อารมณ์เราขึ้นขึ้นลงลงไวนะครับ ฉะนั้นช่วยพยายามใจเป็นกลาง แล้วก็เลี่ยงการทะเลาะ ใจเย็นๆในการพูดคุยนะครับ เงินพอจะหมุนได้ก็ยังดีตรงนี้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ยังเมตตาครับเผื่อมีเรื่องอะไรที่ต้องให้ใครช่วยเหลือก็ยังได้อยู่นะครับและกิจกรรมช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเป็นพิเศษนะครับต่อมาครับชาวราศีมีน เสน่ห์ครับผมเลยบอกว่าช่วงนี้คนราศีมีนเนี่ยบุคลิกต่างๆนะครับเป็นคนที่อารมณ์อร่วย มีเสน่ห์เรื่องการคุย มีเสน่ห์เรื่องการช่วยเหลือคนฉะนั้นข้อนี้คือจุดขายของคนราศีมีนนะฮะ คือทำอะไรก็ตามจะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะคนมักจะขอความช่วยเหลือขอ กำลังใจขอความเมตตาโอเคเราก็เลือกคนด้วยถ้าใครที่ ช่วยแล้วโอเคก็ช่วยไปแต่ถ้าช่วยแล้วเรากลับมาหักหลังเราเนี่ยต้องระมัดระวังแปลว่า ระวังใครบางคนที่เราช่วย เขาจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้โอเคนะครับต่อมาเรื่องงานเจองานเร่งนะครับงานเร่งสปีดปิ๊ดเลย แล้วก็งานที่แก้ปัญหาอาจจะเจอ งานบางอย่างที่คนอื่นก็ทำไม่ได้ โดนโยนให้ทำเฉยเลยครับนี่คือสิ่งที่เกิดนะฮะแล้วก็สำคัญช่วงนี้ คือมันมีดวงเราจำเป็นต้องทำด้วยนะฮะงานต่างๆช่วงนี้ปฏิเสธยากช่วงนี้พยายามอย่าปฏิเสธนะฮะบางทีผู้ใหญ่วานให้ช่วยแล้วก็ตามช่วยได้ช่วยทำได้ทำนะฮะเริ่มจะยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรข้อต่อมาครับมุมดาวระยะนี้นะครับ เรื่องของเงินทองมันมีค่าใช้จ่ายฉับพลันเกิดขึ้นครับ ระวังนิดนึงนะฮะ ของบางอย่างใช้ด่วนคนในบ้านจำเป็นต้องใช้เงินด่วน หรือจำเป็นต้องซื้อของเข้าบ้านซื้อของให้กับตัวเองนะฮะด่วนนะครับมันจะเป็นอะไรที่ต้องซื้อด้วยต้องใช้ต้องควักต้องสแกนช่วงนี้โอ้ค่าใช้จ่าย ทั้งจำเป็นแล้วก็บางอย่าง มาแบบด่วนฉับพลันก็มีนะฮะก็ต้องระวังหน่อยนะครับต่อมา มุมดาวถ้าเป็นไม่ได้ครับให้ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายครับมีดวงป่วยไข้ไม่สบายด้วยโรคประจำตัว ท่านที่วัยสวครับระวังปวดหัวเป็นไข้แล้วก็ไม่ค่อยสบายสบายตัวเป็นหวัด โควิดนะครับมากันนะโควิดมานะครับต้องระวังนะครับ ต่อมาความรัก คนที่โสดช่วงนี้ดูดีนะฮะโสดคุยกับใครคนก็รู้สึกดีชอบ คุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ยาวเลย ส่วนคนที่มีคู่แฟนครับช่วงดาวความรักก็มีเหตุให้อาจจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันหรือช่วงนี้เขาจะยุ่งๆกันนะฮะผมดูว่าไม่เราก็เขากิจกรรมเยอะ เลยเวลาไม่ค่อยตรงกัน ก็หาเวลาใช้โซเชียลในการคุยก็ได้นะครับโอเคฮะ ต่อมาครับ มุมดาวถ้าใครช่วงนี้มีเรื่องกังวลใจจะหาคนมาช่วยได้ แต่ต้องระวังคนหักหลังพยายามถ้าจะใช้ใครต้องคนที่มือดีๆหรือคนที่เราพอไว้ใจได้เท่านั้นนะครับไม่งั้นจะทำให้งานเสียหายนะฮะ ความรักทั้งโสดและไม่โสดเติมอย่างนึงครับระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายโอเคนะครับ ต่อมา เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอนแจ๋วเลยนะฮะอย่างชื่นใจเขาทำให้เราชื่นใจนะฮะ อยู่ใกล้ก็เหมือนกับที่ชาร์จแบตเป็น power bank ให้เรา บางครั้งอาจจะเป็น power bank ที่เติมไฟมากเกินทำให้เราอารมณ์เสียหัวร้อนก็ได้ฉะนั้นช่วงนี้ อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็ดีนะฮะแต่พยายามสอนเขาดีๆแล้วก็อย่าไปจ้ำจี้จ้ำไช ช่วงนี้บางอย่างเบาได้ก็เบานะครับ ข้อต่อมาเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีร่างกายกลิ่นหอมยังไว้เสมอนะครับกิจกรรมภารกิจสำคัญดาวเด่นเรื่องการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแล้วเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะครับจะสำเร็จ ภารกิจต่างๆที่ทำโดยรวมมีโอกาสได้เดินทางระยะสั้นหรือว่าพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้น ผู้ใหญ่ยังเมตตาดาวพฤหัสโคจรเป็นปฐมเกณฑ์ ดวงของการปัญหาแก้ปัญหาระวังซื้อของที่ของที่เป็นตำหนิและ ใช้ใครไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกว่าใช้มือดีๆค่อยทำนะครับสุดท้ายดวงช่วงนี้นะครับมีดวงของการช็อปหรือได้ซื้อของที่ไปคิดว่าจะซื้อเฉยเลยนะฮะระวังถูกป้ายยาครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังเวลาก็ตามขอให้ มีความสุขทุกเมื่อครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ